ไปใช้
ครับ
นี่คือข่าวดีของเกษตรกรนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลพิมานที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะฮะ
ครับ
เขามีวิจัยนะเขาไม่ได้ทำกันสุ่มสี่สุ่มห้านะเขาวิจัยกันมาเป็นปีๆนะครับว่าน้ำมันยางนาเนี่ยนะสามารถ มาผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซลทดแทนน้ำมันดีเซลได้นี่แหละครับผมก็
เฮ้ย
สามารถนำไปนำไปใส่ในเครื่องจักรการเกษตรได้นะครับ
ครับ
นำไปเขาบอกไม่มีปัญหาต่อระบบเครื่องยนต์นะใช้ทดแทนน้ำมันดีเซลได้เลยอ่ะ เออนะครับนี่นี่เขาลองเอาไปใส่ในในรถรถไถดูเนี่ยฮะ ปกติเนี่ยเขาบอกว่าดีเซลเนี่ยนะหนึ่งลิตรจะใช้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาใช้เนี่ยนะฮะ
น้ำมันจากยางนา
น้ำมันยางนาเนี่ยหนึ่งลิตรใช้ได้สามชั่วโมงครับ
หู
อืมมากกว่ามากกว่าตั้งสองชั่วโมงนะ
โอ้
นี่นี่นี่แล้วตอนนี้ที่สำคัญครับเขาพัฒนานะฮะโอ้โห โหสุดยอดเลยแล้วเตรียมแจกจ่ายให้กับแบบ เกษตรกรอะไรต่างๆในในหมู่บ้านเนี่ยไปทดลองใช้แล้วเพราะว่ามันผ่านการวิจัยมาแล้ว
โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะให้กับพี่น้องเกษตรกร
อืม ครับผม ครับทดลองกันมาสองปี
นะเออในการเลือกใช้เนาะ
นะครับ
ทดลองมาสองปีละนะครับสองปีละก็ยังใช้ได้อยู่ไม่มีผลข้างเคียงกับเครื่องยนต์นะครับก็ยังใช้ได้ปกตินะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องพัฒนาต่อไปนะครับเราจะพัฒนาต่อไปที่จะนำผลิตภัณฑ์น้ำมันยางนาเนี่ยไปใช้กับอย่างอื่นเครื่องยนต์อื่นนะครับตอนนี้เรากำลังทำห้องวิจัยอยู่นะครับแล้วในส่วนน้ำมันยางนานะครับในส่วนที่เหลือนะครับ ที่เป็นกลีเซอรีนเนี่ยสามารถที่จะนำไปประกอบเป็นส่วนผสมของเวชสำอางได้นะครับตอนนี้ก็คิดว่าสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับจริงๆแล้วเราไม่ได้มุ่งเน้นที่จะ ใช้เป็นเชื้อเพลิงจริงๆนะครับจริงๆเราแฝงด้วยที่อยากจะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้หันมาปลูกยางนาเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ
นี่แหละครับต้นยางนาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าที่บ้านพิมานที่อำเภอนาแกเนี่ยนะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
โอ้นี่ไง เยอะเลยนะฮะ
เนื้อที่สามสิบหกไร่มีมากกว่าสามร้อยต้นน่ะคิดดูนะฮะคุณพัฒนายว่าโหแต่ละวันนี้จะได้ได้น้ำมันขนาดไหนนะฮะบางต้นอายุ
ครับ
สองถึงสามร้อย ปีนะครับความสูงประมาณห้าสิบเมตร
ครับ
วิธีการก็อย่างที่ตอนต้นๆเราเห็นนะครับเจาะเจาะรูเข้าไปเจาะต้นยางนาให้เป็นรูนะฮะนำสายท่อพลาสติกเนี่ยต่อเข้าไปแล้วก็ต่อจะออกมาทางขวดพลาสติกนะครับให้มันไหลออกมา
ครับ อืม